อุ้ยปกติไม่ค่อยมีสีแบบนี้อยู่ในตู้เลย
หรอ
อ่ะเข้าใจความรู้สึกกูหรือยังใจสลาย
ไม่สวยเลยอ่ะ
โคตรใจสลาย
อืม
อันนี้อันนี้คือสีที่เหมาะกับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทุกวันชีวิตประจำวันของดิฉัน
ส่วนนี้แก้มกับปากแบบเหมาะเลยใช่
เทาแล้วค่ะตอนนี้เทาแล้ว
เทาและเหลืองลงเห็นไหม
เออเศร้าอ่ะ
คล้ำคล้ำแบบแอบมีความหมองคล้ำอะค่ะเงาบนหน้ามันดูไปทางคล้ำคล้ำเหลืองคล้ำอะดูไม่ healthy เราแววตาดูแบบยังไม่ประกายอะค่ะยัง
อืม อู้จริงด้วย
เห็นไหมดูป๊อปแล้วอมชมพูขึ้น
มีใครเคยเป็นบ้าง เสื้อผ้าล้นตู้ ไม่รู้จะใส่ตัวไหนดี หรือจะเลือกเครื่องสำอาง แต่ก็ไม่รู้ว่าสีไหนจะเหมาะกับตัวเอง ขนาดไปตามเทรนด์ใน Personal Color ในออนไลน์ก็รู้สึกว่ายังไม่จบ เพราะฉะนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าเราต้องลงเรียนอย่างจริงจังแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ parnco Channel นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
Personal Color ค่ะ
คือการที่เราทำ Personal Color เนี่ย เราจะได้รู้นะคะว่าสีผิว undertone ของเราเนี่ยเป็นยังไง ก็คือไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การแต่งหน้านะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีผิวที่ออร่ามากยิ่งขึ้น คือสวยอยู่แล้วก็คือสวยได้อีกอะค่ะทุกคน คือถ้าเรารู้สีที่มันเหมาะกับตัวเองนะคะ เราก็จะแบบสวยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ สวยแบบ the best ที่เป็นเวอร์ชัน the best ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ คุณครูพี่จีนค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้จัก Personal Color กันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นศาสตร์ที่เราเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลย คือดูแค่ครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดชีวิตเลย แล้วก็จะได้รู้จักว่าวันนี้เราจะใส่สีเสื้อผ้าสีไหนดีอะค่ะ เราจะสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น
เราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
มาดูกันว่าสีผิวที่ดีที่สุดของเรานะคะ จะอยู่ในซีซั่นไหน ก็จะประกอบไปด้วย Autumn Spring Winter แล้วก็ Summer นะคะ
อันนี้สีทอง อือหือ
สวยจัง
สวยจังสีเงินเหรอ
โอ้
เอ้ยแต่เงิน
เงินดู
สว่างกว่าเยอะเลยอะ
จบละ
จบแล้วที่คิดว่าทอง
หนูว่าเงินสวยกว่าเยอะเลยอะ
จบละ
ตอนแรกคิดว่าแบบเป็นคนที่เหมาะกับสีทอง
ใช่ไหม
ก่อนที่ป่านจะมาเรียนนะคะ ป่านก็แอบเดานิดนึงว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นสาว autumn นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะชอบลุคที่แบบเออ มีความ old money อะไรแบบเนี้ย แบบสีที่เป็นสีส้ม สีน้ำตาล เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าที่ป่านเดาๆไว้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยมันถูกไหม
แต่ถ้าวันไหนไม่ได้แต่งหน้าขอแบบขาวจั๊วดีกว่า
อืม อ๋อโอเคโอเค
อะไรแบบนี้อ่า
อ๋อมันก็จะได้ช่วยประหยัดเวลา
ใช่แต่ว่าถ้าวันไหนใส่ขาวครีมอย่างขาวครีมวันนี้ค่ะวันนี้น้องป่านแต่งหน้ามาก็ไม่ได้ดูแย่นะ
อืม
หนูว่ายังดูสวยวันนี้ค่ะใช่แต่มันมีแค่แบบ มีที่สวยกว่าอีกหน่อยนะ
อ่าโอเคได้
<laughs> ถ้าหนูอยากสวยถ้าหนูต้องการออร่าสุดอะเราก็จัดไปได้เลยที่บอกหนูยังแต่งตัวได้หลากหลายอยู่สีเสื้อผ้าที่มีก็ยังใส่ได้หยิบมาใส่ได้อยู่นะแต่แค่
อืมอืม
mix and match ใหม่ให้ balance ใหม่ไม่ให้มันผิดทั้งตัวนะคะถ้า
โอ้อันนี้สวย
contrast แบบขาวดำอย่างเงี้ยค่ะสวยสุด สามารถใส่ขาวตัดดำได้
โอ
ถ้าลงมา high contrast ก็
้ คุณทัดจัดจัด
ใช่นี่สวยเลย <laughs> ซีดเห็นไหม <laughs> จะต่างกับของน้องเบลเลยเนาะ
อันนี้หน้าแบบ ซีดมาก
ใช่ ก็คือไป high contrast สวยสุดเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปดาว
ขาวดำเลย
โอ้โหพุ่งพุ่งจึ้งจึ้ง
ขอดำไม่เทาอีกต่อไป
ใช่ ยิ่งดำ
โอ้ อันนี้ทำไมดูของเขาไม่มี
autumn เห็นไหมสีส้ม สีส้มไม่ได้นะใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เลยอะ
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย
ว่าไปทางส้มนะ ค่ะก็สปริงค่ะ
ผิดคาด อันนี้ก็ดูแบบ
สปริงดู bright กว่าใช่
ดูดีขึ้นนะ ดีกว่าสีส้มนั้นอะ
แต่ว่า ใช่ ใช่ค่ะ
อุ้ย ปกติไม่ค่อยมีสีแบบนี้อยู่ในตู้เลยอะ
หรอ
อยากไป
อยากไปอยากไปใจเราอยากไง
ชอบอะที่แบบ
ไปก็ได้ไปก็ได้
อยาก
ตั้งแต่อยาก autumn แล้ว
ใน summer
เออ
แต่ของน้องป่านเนี่ยเห็นชัดว่าแบบ winter สวยกว่า
ตลกอะ
อู้
winter อันนี้คือ winter เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้ายตายแล้วฉันเป็นสาว
หนูละ
อุ้ย
หนาว
ปังดังปุ้ง
สาว winter
ว่าพอเป็น summer อาจจะรู้สึกว่าดูขาวแต่ว่าของน้องป่านอะมันซีดแล้วก็จะดูผิวแห้ง
ซิซี่ วิ
เห็นไหมคะ
อืม
ผิวจะดูแห้งและติดเทานิดนึง เพราะว่าอย่าง summer เขาติดเทาค่ะ พอลองดูแก้มก็ได้ดูจากรูขุมขนรอยเล็กๆนะพอเป็น winter ผิวดูเนียนแล้วก็อมชมพูขึ้นเห็นไหมคะ มีสีสัน
อู
แววตาสีผมน้องป่านดูสวยอะแววตาดูประกายขึ้น
้
เห็นไหมคะ สีอ่อนทำให้ตาดูเหนื่อย
เหมือนป่วยๆไง
ใช่ดูซีดๆดูขาวแต่ว่าซีดอะจะต่างจากน้องเบลเลยเห็นไหมน้องเบลจะแบบขาวแบบสว่าง
อ๋อจริงด้วย
แต่ว่าอันเนี้ยน้องเบลจะอึดอัด อันเนี้ยน้องป่านดูมีเงาบนหน้าขึ้นก็จริงแต่ทำให้หน้ามีมิติแล้วดูเรียวขึ้น
โอ้ยดู strong มากดูแบบว่า
เห็นไหมคะ ใช่ดูกรอบหน้า
สวยอ่ะ
ไอรอน
ใช่
สีแปลกมากเลยอะ
เนาะใช่ไหมแอบหายากนิดนึงค่ะ
หายากมาก
เผื่อน้องเบลทำแบรนด์เสื้อผ้าทำสีประมาณนี้นะ
เบลทำเบลทำ
เดี๋ยวสั่งทอผ้ามาใหม่เลยค่ะ
ได้ได้เลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองภาพรวมยังไงสีเข้มก็ดูออร่ากว่า เพราะยังไง
ใช่ใช่
น้องป่านก็ทาสีเข้มเนาะแต่ว่าสีอ่อนเนี่ยจะสังเกตว่าผิวจะไม่ดูแห้งและเทาอะค่ะ
ก็จริงค่ะ
เพราะเขาไม่ติดเทา
มันดูแบบเด็กอะ
ใช่ แต่ว่าก็ยังต้องแบบอาจเติมสีสันบนหน้านิดนึง
อืมสวย
อืมน่า
เพราะว่าเราทา
สี
รักนะ
เข้มเนาะน่ารักมากเลยค่ะ
สวยจัง สีแบบเนี้ยเป็นสีปลาวาฬตอนเด็กที่ชอบ
อ่าสีม่วงก็น่ารัก
เออสีม่วงน่ารักมา
อุ้ยน่ารัก
สีม่วง
ก สวยอ่ะ
<laughs> เนาะ
อันนี้สวย
โอ้นุ่ม
ใช่ไหม
มาก
มากเลยอ่ะ
ก็ชอบค่ะ หายากอะสีพวกเนี้ย
หายากมาก
เผื่อน้องเบล
นอกจากการเช็คโทนสีผิวแล้วเขาก็จะยังเช็คสีเล็บ สีผม รวมถึงเครื่องประดับด้วยนะคะ
แต่เป็นสาว cool tone ทั้งคู่เลยค่ะก็ต้องเป็นสาว summer เนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะถ้าทาสีอ่อนค่ะน้องป่านเป็นสาว winter ทาสีเข้มนะแต่ทางไง cool มาทาง cool cool ก็สวยกว่า อันนี้ก็จะม่วงพาสเทลนิดนึงแต่ถ้าม่วงน้องป่านจะม่วงประมาณเนี้ยค่ะ แต่ก็พอมีม่วงที่แบบพาสเทลที่รอดแต่ไงไปพาสเทลก็ยังต้องแบบ
อืม
balance ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะกว่าอะไรแบบนี้แต่ของน้องป่านก็อาจจะต้องมีแบบเสื้อผ้าสีเข้มสีอ่อน เอาไว้สร้าง contrast อะไรเงี้ย
อื
ก็จะ
อืม
ม
ดีสวยสุดอะไรเงี้ย
ป่านกับเบลนะคะ พกเครื่องสำอางมาจำนวนหนึ่งนะคะ เพื่อให้คุณครูเนี่ยช่วยดูนะคะ ก็พบว่าผิดคาดเพราะเครื่องสำอางที่มีแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นโทนสีที่ไม่เข้ากับผิวเลย ซึ่งเครื่องสำอางส่วนใหญ่ของป่านนะคะ จะออกไปในแนวโทนส้มนะคะ ซึ่งมันตรงข้ามกับ taste ในวันนี้นะคะ เพราะว่าของป่านเนี่ยเป็นสาว winter นะคะ จริงๆ สิ่งที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ เราสามารถใช้ได้กับทุกๆ อย่างในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีผมเครื่องแต่งกาย หรือว่าเครื่องสำอางการแต่งหน้าหรืออะไรต่างๆ คือมันใช้ได้กับชีวิตจริงๆ ซึ่งมันเป็นประโยชน์มากเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
เหมือน
รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับพอเรียนเสร็จเนี่ยป่านก็มั่นใจขึ้นว่าป่านจะเลือกการแต่งตัวที่ดียิ่งขึ้น
อะไรนะคะ
สีไหนที่ไม่เหมาะกับเราก็พยายามเลี่ยงนะคะ และสีไหนที่มันเข้ากับเราหรือว่าอันไหนที่เหมาะกับเรานะคะ ก็จะพยายามสรรหามาใส่นำมาใช้กับชีวิตของตัวเองมากขึ้น หากใครสนใจนะคะ ป่านจะแปะพิกัดทิ้งไว้ให้นะคะ คุณครูพี่จีนใจดีมากนะคะ แถมราคาที่นี่ยังน่ารักมากๆอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้ามากับเพื่อนเนี่ยสนุกมาก ป่านหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็เปลี่ยนชีวิตทุกคนให้ดีขึ้นนะคะ